ลักษณะของการดู X เนี่ยอาจารย์อยากให้หนูไปย้อนดูที่เราคุยกันเรื่องของ multicollinearity ในไอ้ตัว multiple linear regression เนาะนะคะ เพราะว่าเวลาmultiple linear regression เวลาเราดีลกับ X ที่เป็น continuous ต่างๆ อย่างเงี้ยนะคะ เราไม่ต้องการให้ X เนี่ยมันเป็น correlate กันแบบเนี้ยนะคะ ถ้า X เขาเป็น highly correlate กันเนี่ย มันก็จะก่อให้เกิดปัญหา multicollinearity ได้นะคะเนาะเพราะฉะนั้นปัญเอ่อจริง ๆ แล้วมันต้องเข้าใจเป็น general แบบนี้ค่ะว่า ถ้ามันมี high correlate กันนะ การที่เขา highly correlate กัน หรือมีความสัมพันธ์กันสูง ๆ ก็นั่นหมายความว่าเขากำลังวัดในสิ่งสิ่งเดียวกันนะคะกำลังแสดงลักษณะออกมาในลักษณะของสิ่งนั้น ๆ ที่เขาไปวัดเนี่ย ในลักษณะที่คล้าย ๆ กันนะคะ ดังนั้นนั่นพอพวกเขาถึง correlate กันไง เขาถึงเหมือนกันไงนะคะเนาะเพราะฉะนั้นที่เราเคยพูดเนี่ยว่าถ้า X เพิ่มขึ้น Y เพิ่มขึ้นด้วยเงี้ยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าโอ๊ยเพิ่มขึ้นเหมือนกับแบบ error น้อย ๆ เลยนะคะเนาะแทบจะเป็นเส้นเดียวกันเลยอย่างเงี้ย X เท่ากับ 1 Y เท่ากับ 1 X เท่ากับ 2 Y เท่ากับ 2.1 อย่างเงี้ย X เท่ากับ 3 Y เท่ากับ 3.2 แบบเนี้ยเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นมันใกล้ ๆ กันมาก ๆ อะไรแบบเนี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นมันกำลังเป็นการบ่งบอกถึงการคุณลักษณะคล้าย ๆ กันออกมานะคะ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะเอาข้อมูลที่มันมี correlate กันแบบนี้เยอะ ๆ นะคะ อาจารย์ควรจะพูด x 1เท่ากับ 1 อย่างเงี้ยนะ แล้วก็ x 2เท่ากับ 1 เงี้ย x 1เท่ากับ 2 x 2เท่ากับ 2.1 แบบนี้นะคะ x 1เท่ากับ 3 x 3เท่ากับ 3.2 เนี่ย x 1เท่ากับ 4 เงี้ย แล้วก็ x 4 x 2เท่ากับเท่าไรนะลูก 4 3.9 อย่างเงี้ยนึกออกไหมคะเออเนาะ <laughs> เพราะว่าเรากำลังพูดถึงไอ้ term ของ predictor นะ อาจารย์ก็ควรจะพูดถึง correlation ของไอ้ตัว predictor นะคะ ว่าถ้ามันแบบมีค่าที่มันคล้าย ๆ กันมาก ๆ อย่างเงี้ย ความสัมมันก็คือความสัมพันธ์กันเยอะ ๆ อย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นมันกำลังบ่งบอก characteristic หรือคุณลักษณะเดียวกัน เราก็ไม่ควรนำมันไปใช้ในการ predict y นั่นเอง ควรจะเลือกตัวใดตัวหนึ่งไปทำการ predict y นะคะ นี่คือความหมายนะคะ ไม่งั้นเนี่ยมันจะก่อให้เกิดปัญหาที่correlate กันมากเกินไป แล้วไม่มีประโยชน์ที่จะเอาไปในการ predict y นะคะ ซึ่งการไม่มีประโยชน์นั้นน่ะจริง ๆ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่าเกิดปัญหาไอ้ตัว confounding effect ไอ้ confounding effect เนี่ยมันจะกลับมาสู่ในเรื่องของค่าที่เรากำลังประมาณค่าก็คือค่า beta ใดๆสัมประสิทธิ์ regression ใดๆนะคะสัมประสิทธิ์การถดถอยใดๆเนี่ยนะคะมันจะทำให้ค่าเหล่าเนี้ยมันเพิ่มขึ้นหรือลดลงอย่างมีนัยสำคัญอย่างมากมายนะคะถ้าเราเอา x ที่ correlate กันไปเข้าไปอยู่ในสมการ นะคะ อะเพราะฉะนั้นมันไม่ควรเนาะมันมีวิธีการแก้อยู่นะนะคะหนูก็ลองไปดูไอ้เรื่องของ multiple linear regression